แปลงนี้ต้องเรียกว่าโคตรสวยครับท่านผู้ชมครับ สวยสะอาดสบายตาเลยนะครับ นี่ครับ แปดไร่เจ็ดสิบตารางวา โฉนดนะครับ นี่แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ทุเรียนหมอนทองล้วนเลย อายุ สี่ ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้นนะครับ ไปปีหน้าก็เริ่มแขวนลูกกันได้แล้วนะครับ สระน้ำขนาดใหญ่ หนึ่งสระนะครับ ด้านหลังติดคลองอีกต่างหาก พื้นที่เรียบสวย มีพื้นเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยว มีหัวไร่ปลายนาประมาณ สอง ไร่ นอกโฉนดนะครับ ก็รวมแล้ว สิบ ไร่เศษนะครับ นี่ครับ ขายยกแปลงเพียง เจ็ดล้านห้าแสนบาทนะครับ สวยๆอย่างนี้ราคาคุ้มค่าครับ ถือว่าถูกนะครับ แอดมินพูดได้เต็มปากเลยนะครับ พิกัดตำบลกระแจ อำเภอนายายอาม จันทบุรีนะครับ นี่ครับ ทุเรียนจันทร์นะครับ มีโฉนด สิบ ไร่นะครับ เจ็ดล้านห้า ถือว่าถูกมากครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ทางเข้านะครับ อ่า เป็นสวนยางนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ระบบน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ วางระบบน้ำเรียบร้อย มีโรงเรือนหนึ่งหลังนะครับ ไว้เฝ้าสวน ปลูกได้สวยมากนะครับ ทรงพุ่มสวยนะครับ ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์นะครับ การดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะครับ กว่าจะได้อย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครหาอยู่ ซื้อมาขายไปก็ยังมีกำไรนะครับ แปลงนี้ สวัสดีครับผม